โอ้เจ็บ คนเหลือสิบหกคนเอง
แล้วมันกดมือเปล่าวิ่งได้ไหมเนี่ย
น่าได้นะ
ได้กดปืนซ้
ทำเหรอ ไม่เห็นได้วะ กดเลขกดเลขสาม
ำไม่ใช่ไง
กู้ เก็บไอ้กล่องกล่องอ่ะมันจะได้ อัพก่อนเราเป็นเวลห้า เอส เจอตัวครับเจอตัว เยอะเลยตรงนั้น ตายอุ๊ด ไอ้มึงอะไรมึง เดี๋ยวระเบิดควันกูไป เพชรโดนเหรอ วงแรงด้วย
เราอยู่ใครอยู่
เดี๋ยวเรียกรถ
ไอ้ขึ้นสีม่วงคืออะไรวะ
ชื่อตรงชื่อกูเหรอหรืออะไร
ตัวชื่อมึง
ของกูเกาะเวลสี่ เพชรโดนเพชรโดน ตาย กิน ทีกดที กูกูซื้อรถอยู่เดี๋ยวมันจะรถมาส่งขึ้นรถกันเนาะ รถกำลังจะมา
แต่ scope แม่งไม่ smooth เลย delay เยอะ
เอ้ยด้านหน้าด้านหน้า
เจ็บเจ็บ เกาะขาวจะหมดแล้วเกาะขาว
เกือบตายเกือบตาย ตาย ต้องวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเข้าวงก่อน เข้าวงเข้าวงวงมา ไปขับรถเลยเว้ย มันมันปีนถังอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเนี่ยถังเนี้ย กดชิปอะวิ่ง อืม
รัดวะ
กูเนี่ยนะ <laughs> เก็บของ เจอคนอีกเว้ย อุ้ย เกือบไปแล้วแฮะ ไม่ใช่หรอ ต่อยต่อยต่อย เหลือแค่ ตัวเดียวเหรอ จะให้มึงจัดการเลยฆ่ามัน
ต้องอยู่ไหนก็ไม่รู้ กูเจอ
เอาครับเอาครับ
มันจะเหมือน Free Fire พับ จี รวมกันอยู่เนี่ย
มี skill ด้วยมันวาโล เยสเยสเยสคนในประเทศอะไรพม่าเหรอนะ หนึ่งสไลด์
ไม่ใช่พม่าพม่าไม่ใช่รูปนี้
ดูครับว่าแรงจะขึ้นกี่อันนะครับ กดออกเลย ขึ้นไปโกสอง
เหมือนมันแต่ก็ไม่มันหรอกกูบอกเลย
ยังเนี่ยมันยิงง่ายอยู่อะ ตอนนี้เจอไก่อยู่ไงแรงแล้วต่ำ
แต่ไม่ถึงฝัน ฉัน
เอาแบบต่อสี่ไม่ต่อสี่อ่ะ
สองสี่เหรอ
เออสองสี่เลย แบบดูเดือดเลือดพล่านอ่ะ ตัวนี้แหละแก๊สพิษแม่งโกงดิ
นี่เราโดนรักษา พื้นที่ตรวจจับไดนามิก เร็ว
นี่นี่ใครโดนใครโดนมึงเหรอใช่ศัตรูศัตรู เยสเยส มาดิมาดิเออเออต่อยต่อย เจอตัวตึงว่ะรอบเนี้ย
โอ้ยนี่กำแพงไอ้เว้ย
จูกูก็ยิงมึงตายได้มาดิสัตว์ ยิมมาดีครับ
คนมีเก้าสิบเก้าคนเลย
มาได้เวลาลุย เราจะลงที่
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
ลงเมืองใหญ่แล้วกัน กดออติเนตอะมองคนที่สามได้
ที่นี่แอล
จะ อาร์ พี จี ไว้เหี้ยไปยิงใครเนี่ย ไอ้กูโดนเป้าหมายแล้วไล่ล่า จะมีตัวมาล่ากู จอห่อแล้วจอห่อแล้ว
โอ้ยเฮียมันไม่ตายอ่ะ เกิดได้ไหมเนี่ย
ได้ก็ได้
เกิดยังไงอ่ะ
รอคืนชีพ ตัวนี้ไงมา
อ้าวกดผิด
อุ๊บอุ๊บ
เอ้าแล้วทำไมกูไม่เกิดอ่ะกด F แล้ว
รอสิบสิบวิเพื่อนมึงเห็นชื่อไหม กูปาก่อนเลยเฮียนัวจัด เกิดยังเกิดละ
เกิดแล้ว
แต่ถ้ากูมีตังค์กูก็ซื้อเกิดได้ มึงยิงใครสัตว์ เก็บของมัน ผมแมงโนนอยู่ฝั่ง ปึ๊บ อือหือ
ล้มยัง
ลงละ ฝั่งนู้นน่ะลงนัวเต็มเลยอ่ะ กูโดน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 
ไม่ใช่มาร้านกูอีกอ่ะ โอ้โหกูน้อยว่ะ
ใครยิงมึงวะ ไม่โทษทุกทิศทางเลย
มันมีสองตัวนี่
แม็กแม็กแม็ก
ไม่มีอัพด้วยว่ะ
เฮ้ยคน เออกูคุ้มกว่ากูหัวทุกเม็ด แม่งไม้หนึ่ง
มันวิ่งไปหามีคนนึง กอฟฟี่กอฟฟี่กอฟฟี่
โอ้โอ้โอ้ โอ้แม่งอยู่ข้างบนนี่สัตว์ อย่าคนนี้อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ากู ไอ้เพชรตาย ไอ้เหี้ยใครยิงกูตั้งหนาว
ดูกูได้ปะ
กูจะตายอยู่เนี่ย อู้อู้ มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กูก็จะตาย เดือดจัดต่อสี่กูไม่ไม่ไหวว่ะเฮ้ย ไอ้นี่ไงที่ที่เรายิงมันอะ ที่ที่ที่เรายิงเล่นกับมันอะ
อืม
เดือด ปัญญาด่วนเลยกู ปืนกูหายแล้ว อยากได้กระสุนจังเลยเดี๋ยวมาซื้อก่อนมาซื้อกระสุน
เขาเปลี่ยนปืนผิดหรอ มันคือปืนนี้มา กด F ช่วยเหลือคืออะไรวะ เอาหายแล้ว
มามาซื้อกระสุนตรงนี้ได้นะ
มันก็ศูนย์เต็ม
ซื้อยาฉุกเฉินได้เอาไว้ชุบตัวเอง เนี่ย ยาฉุกเฉินชุบตัวเองแล้วก็ไอ้พลังงานเอาไว้อัพกล่อง กดตัวบี
เอ็ม โฟร์ เอ เค สี่สิบเจ็ด
รอดเฉยเดือดว่ะ เอาวงป่ะ วงไกลไหมวะ
ไป ไกล
มีรถอยู่หน้าเอารถ แย่แล้ว
ที่ไหนที่เหลือพี่
เสียงดังจัดรถกู
ไม่มีแก๊สวะ
พอแล้วมั้งเดินแล้ว
โอ้โหเนี่ยหนักกว่าเดิมอีก
เอ้ยเอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยรถคว่ำ
อุ้ยอุ้ย
หลายทางหลายทาง
อุ้ย ก็ยิงมาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงมันไหม
ตัวอยู่ไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ย ตายเลยสัตว์
ฝั่ง
เออ ตกรอบ <laughs> สี่ต่อต่อสี่ไงต่อสี่
แบบ ถ้าโคบสั่นเหมือนสั่นเหมือนอะไรก็เหมือนแบบว่า
ปืนมันดีเลย
ยังไงวะ
ต้องเอาปืน เอ็ม โฟร์ อ่ะมันจะนิ่งสุดละ